การตั้งค่าต่างๆนะครับของตัวกล้อง 360เนี่ยจริงๆมันทำได้หลากหลายมากนะครับ มันตั้งค่าต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับปิดเปิดนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยลูกค้าจะจำมันไม่ไหวนะครับ นอกจากว่าลูกค้าต้องการมันจริงๆนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ฮะ ตัวที่เวลาเราตบไฟเลี้ยวแล้วภาพจะมาปรากฏนะครับ ไม่ว่าเราอยู่โหมดไหนก็ตามนะครับตบไฟเลี้ยวแล้วภาพมาปรากฏเนี่ย ตรงนี้ลูกค้าจะสามารถปิดเปิดเองก็ได้นะครับ บางครั้งเราดู YouTube อยู่ไม่อยากให้มันมีภาพกล้อง 360 ตัดมารบกวนนะครับก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วก็เข้าไปที่ Car Set นะครับ เนี่ยครับบรรทัดบนสุดเนี่ยนะครับให้ปิดไปนะครับ เท่านี้นะครับเวลาตบไฟเลี้ยวภาพก็จะไม่มานะครับ เวลาเราอยู่ในหน้าอื่นๆเนี่ยนะครับตบไฟเลี้ยวภาพก็จะไม่มาเนี่ยครับ แต่ภาพจะมาตอนที่เราอยู่ในโหมดกล้อง 360 นะครับตรงนี้มันเป็นมาตรฐานของมันอยู่แล้วครับ เนี่ยครับแต่ถ้าลูกค้าดูหนังอยู่จะไม่มานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Car Set นะครับบรรทัดบนสุดเนี่ยนะครับ ลูกค้าสามารถจะตั้งป้ายทะเบียนของรถลูกค้าได้นะครับเนี่ยครับตามเลขนี้เลยนะครับ เนี่ยครับภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับตรงนี้ทำความเข้าใจแล้วก็ตั้งค่าเองได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย output delay เนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราจะอยู่โหมดกล้องถอยหลัง กลับจากกล้องถอยหลังเสร็จเนี่ยเขาจะพลิกมาเป็นกล้องหน้าเนี่ยสัก5วินาทีประมาณนั้นนะครับ ส่วนบรรทัดล่างสุดเนี่ยนะครับเขาจะโชว์ปุ่มนี้ครับ นี่ครับ ปุ่ม360บางครั้งลูกค้าเกะกะก็ออกได้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับไปที่การตั้งค่านะครับไปที่ Car Set นะครับ บรรทัดล่างสุดครับปิดไปนะครับคราวนี้ปุ่มเล็กๆก็จะไม่มีนะครับไม่มารบกวนหน้าจอของเราเพราะว่าเราจะตั้งค่าที่ control พวงมาลัยปุ่มใดปุ่มหนึ่งเพื่อให้เรียกกล้อง360ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น ตัวทัชสกรีนข้างหน้านี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ แล้วก็ ที่ไม่ให้ลูกค้า ไม่แนะนำให้เข้าไปยุ่งเลยนะครับก็คืออันนี้ฮะ การตั้งค่าลึกๆเข้าไปแบบนี้เนี่ยนะครับ ลูกค้าถ้าเข้าไปเล่นหรือไปปรับแต่งต่างๆพวกนี้นะครับ มันจะทำให้การที่ร้านค้า calibrate กล้องไปแล้วมันจะรวนหมดเลยนะครับ การใช้งานต่างๆก็จะภาพก็จะมุมเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ มุมกล้องก็จะเปลี่ยนไปนะครับไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเส้นกะระยะในตอนเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ส่วนใหญ่อะผมจะไม่ตั้ง เส้นขึ้นมาให้ลูกค้านะครับเพราะว่า เส้นของจอของกล้อง360เนี่ยนะครับบางทีมันจะไปซ้ำซ้อนกับเส้นของถนนนะครับทำให้ลายตาเปล่าๆนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วภาพตัดมาข้างหลังต้องการให้มีเส้นด้วยนะครับ ก็ไม่ยากครับแค่เข้าไปที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับเห็น track ไหมครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมปิดไว้อยู่ลูกค้าก็ลองดูครับมันจะมี8ทั้งหมด8สไตล์นะครับ ลองดูสไตล์ที่8เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เนี่ยเส้นก็จะมานะครับ ลูกค้าไม่ชอบก็ไปปิดได้ครับ สไตล์นะครับ ไม่เอานะครับ ไม่เอาก็มาตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะไม่มาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นถนนแบบทั่วไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว 3D นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แต่ผมคิดว่าลูกค้าควรจะตั้งให้เป็น manual อัตโนมัตินะครับ ก็คือเวลาเปิดไฟเลี้ยวภาพก็จะตัดมาซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวา ภาพก็จะตัดมาขวานะครับ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องมากดเล่นตลอดนะครับ เราจะไม่มีสมาธิในการขับรถนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ลูกค้าถามว่าUSB ที่ record กล้อง 360 เนี่ย เวลาจะดูย้อนหลังทำยังไงนะครับ ก็ไม่ยากครับ แค่เข้ามาที่รูปวิดีโอนี่นะครับ เนี่ยครับ กดเข้ามาก็จะเจอไฟล์วิดีโอทั้งหมดที่เขา record ไว้นะครับ วันเดือนปีเวลาต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยครับ เราจะเลือกเล่นวิดีโอไฟล์ไหนก็กดขึ้นมาครับ เนี่ยครับ มันจะ record พร้อมกันทั้ง 4 กล้องนะครับ เนี่ยครับ ในลักษณะนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับดูเมนูอีกทีนะครับ ว่าเราต้องการจะดูอันไหนก็เลือกดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ช่วงเวลาวันที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะออกจากอันนี้ก็ back ย้อนกลับไปนะครับ ลูกค้าสังเกตตรงโลโก้นี้นะครับ เนี่ยครับ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วไปโดนมันนะครับ รถมันก็จะหายไปนะครับ เนี่ยครับ ลูกค้า เขาทำแบบนี้ทำไมนะครับ เพื่อให้เราได้มองทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหตุผลก็คงจะมีเท่านี้แหละฮะ เพื่อให้เรามองทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วรุ่นนี้จะเป็น 2K รุ่นใหม่มันจะมีเลเวลของความชัดขึ้นเรื่อยๆนะฮะเนี่ยฮะจนกว่าจะเต็มคันแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ลูกค้าไปโดนนะฮะโดยไม่ตั้งใจนะครับ แล้วก็ถามเรามาว่ารถมันเหลือแต่ล้อรถหายในลูกค้าโทรมาผมตกใจเลยนะครับ นึกว่ารถหายจริง ๆ แล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ จะเหลือแต่ล้อนะครับ เนี่ยครับ เหตุผลก็คือให้มองทะลุข้ามไปครับ ตรงนี้ครับที่เขียนว่าโลโก้มุมขวาล่างเนี่ยนะครับ จริง ๆ กล้อง 360 นะครับ ติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ยิ่งเป็นรถสูงๆนะครับ ก็ยิ่งดีครับ เพราะว่าเราจะเห็นทุกมุมนะครับ เนี่ยครับ สนใจงานติดตั้งก็เชิญได้ที่ร้าน Santa Stage นะครับ เบอร์โทร 0863456195 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ